ถ้าจะ wrap up กลยุทธ์ผมก็คือมองว่าตลาดที่ขึ้นมาครับเราไม่ต้องไปไล่มันเราตั้งรอก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าเรายังไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นเต็ม 100% เนาะฉะนั้นเรา buy on dip แบบเป็นสิ่งที่ผมว่ามองว่าปลอดภัยที่สุดแล้วก็ manage เงินให้ดีที่สุดดีกว่าครับน่าจะปลอดภัยกว่าครับพี่นะใช่
อือฮึ ค่ะ อืม ดังนั้นหุ้นแนะนำแล้วก็ตีไปยังไงบ้างคะคุณวัดวันนี้
โอเคจริงๆจริงๆผมอาจจะเลือกหุ้นที่แข็งกว่าตลาดเข้ามาเชียร์เรื่อยๆครับพี่นาแต่ว่าผมอาจวันนี้ผมจะไม่มีแบบไม่มีลง
ค่ะ
sector in detail หลายตัวเนาะแต่ว่าผมจะเลือกกระจายหน่อยตัวแรกผมขอเลือก
อ่า ค่ะ
PSL เข้ามาก่อนละกันนะครับโอเค PSL เนี่ยผมเลือกเข้ามาเพราะว่าผมเชื่อว่าค่าระวางเนี่ยมันจะยังดีอยู่ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะย่อลงมาก็ตามนะครับแต่ย่อแค่นิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าเอาในมุมเทคนิคก่อน ผมมองว่าพอมันเบรกตรงแนวต้านระยะสั้นๆตรง
ค่ะ
20.8 นะครับพี่นาผมมองว่าโอเคข้างบนมันเริ่มว่างมันเริ่มกว้างแต่ว่าสั้นๆเลยก็อาจจะมองอยู่ประมาณแถวๆ22.10 บาทถึง 22.40 บาทไปก่อนนะครับส่วนแนวรับก็คือดูตรง
อือฮึ ค่ะ
20.8 ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไม่ควรหลุดตรง 19บาท60 ลงไปครับอันนี้สำหรับ PSL แล้วก็ผมเชื่อว่างบไตรมาส 2ครับพี่นามันจะออกมาโตทั้ง year on year Q on Q เลยแล้วก็เพราะค่าระวางก็ตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม
Q to date แล้วกัน quarter to date นะครับค่าระวางเรือเฉลี่ยดีกว่าตอนไตรมาส
ค่ะ
1 ที่ผ่านมาแล้วก็ดีกว่าไตรมาส 2 ที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันตัวที่2นะครับผมเอามาเชียร์อีกรอบนึงเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ยังเชียร์อยู่เนาะผมเชียร์ BJC ตามซ้ำตามเดิมนะครับพี่ผมมองว่า
โอ้ ค่ะ
BJC อ่ะราคามันเบรกกรอบแนวต้านตรง 36.75 มาแล้วผมมองว่าต้านต่อไปจะอยู่ประมาณ 38.50 จนถึง 39.50 บาทนะครับก็ขึ้นประมาณบาท2บาทแหละใช้ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันแต่ว่าราคาหุ้นน่ะมีแนวรับตรงประมาณเส้น20วันตรงประมาณ
ค่ะ
35 บาท25แล้วก็ไม่ควรหลุดตรงเส้น up trend line ตรงนี้ไปครับตรงประมาณ34บาทลงไปครับพี่นาอันนี้คือตัว BJC เพราะว่าผมมองว่า same store sale มันจะค่อยๆดีขึ้นการกลับมาเปิดประเทศแล้วก็วันนี้ตัวเลข
ค่ะ
GDP ที่เป็นตัว private consumption นะครับการบริโภคมันออกมาดีถูกไหมครับแสดงว่ามันเห็นเริ่มแบบคนกลับมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะผมเลยเชื่อว่าจริง
อืม ค่ะ
BJC เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็น lead ในกลุ่ม commerce ได้เลยมากกว่าสำหรับตัวผมผมชอบ BJC มากกว่า CPO แล้วก็ตัวที่3 นะครับผมเลือก
ได้ค่ะ
SPRC เข้ามา SPRC เข้ามาผมเลือกเพราะว่าโอเค1 crack spread ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตจะดีเซลหรือว่าจะเบนซินอะไรพวกนี้ครับมัน peak มากๆเลยนะตอนนี้ขณะนี้ยังไม่เข้าสู่ driving season นะครับผมเชื่อว่าเรื่องของน้ำมันรั่วทุกคนรับรู้ไปหมดแล้วฉะนั้นผมเชื่อว่าพวกกลุ่มโรงกลั่นอาจจะไม่ต้อง
อืม
SPRC ก็ได้นะจะบางจากจะท็อปเนี่ยผมเชื่อว่ายังคงเป็นเป้าของนักลงทุนสถาบันอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ตามนะครับแล้วก็มองว่าราคาหุ้นน่ะแนวรับผมดูไว้ที่ประมาณ 11.40 บาท ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ไม่ควรหลุด 10.40 บาทลงไปนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ย
อืม
ผมดูไว้ที่ 12.80 บาทครับพี่นีนาครับผมให้ไว้3ตัวครับวันนี้ครับพี่แต่ว่า
โอเคเต็มเต็มเยอะๆค่ะ
ถ้าจะ wrap up กลยุทธ์ผมก็คือมองว่าตลาดที่ขึ้นมาครับเราไม่ต้องไปไล่มันเราตั้งรอก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆผมเชื่อว่าเรายังไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นเต็ม 100% เนาะฉะนั้นเรา buy on dip แบบเป็นสิ่งที่ผมว่ามองว่าปลอดภัยที่สุดแล้วก็ manage เงินให้ดีที่สุดดีกว่าครับน่าจะปลอดภัยกว่าครับพี่นีนา
อืม ค่ะ อืม แล้วขึ้นมาแล้วเซ็ตมีโอกาสขึ้นมาแล้วหุ้นขึ้นมาแล้วต้องเริ่มเรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวหรือไงคะคุณวัด
ผมมองว่าจริงๆจริงๆกลยุทธ์ตอนนี้ผมเชื่อว่าก็เป็นการ
ใส่กลยุทธ์
rotate ตัวไปเรื่อยๆดีกว่าครับในการเทรดเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่รายย่อยครับผมเชื่อว่าจะนักลงทุนสถาบันทั้งในและเทศหรือว่า prop trade ก็ตามครับเขาก็หา
ค่ะ อืม ค่ะ
winner ในแต่ละวันในการเทรดดีกว่าครับพี่นาประมาณนั้นดีกว่าครับใช่
ค่ะ มาได้3ตัวแล้วนะคะ3สไตล์ด้วยสำหรับหุ้นที่คุณวัดให้ไว้นะคะ
ครับ
PSL ตัว BJC นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น SPRC นะคะ
ใช่